ครับผมสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนเด้อครับวันนี้มาใส่เบ็ดครับผมวันนี้ใส่เบ็ดเมียปลาเข็ง
ลองเบิ่งเนาะพ่อใหญ่บ่ทันเคยใส่จักเทื่อจ้ะ
กันปลาพอกินเขาก็ไปหมก
ป๊าดตาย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 
เดี๋ยวก่อน ครับผมสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนเด้อครับวันนี้มาใส่เบ็ดครับผมวันนี้ใส่เบ็ดเมียปลาเข็ง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาใส่เบ็ดติพ่อใหญ่
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
ก็ได้เงี้ยหยังพ่อใหญ่
เฮีย
โอ้
เมียปลาเข็งนี่มันตัวละ
เงี้ยปลาเข็งหน่อยจ้ะมัน
คัน
ลองเบิ่งเนาะพ่อใหญ่บ่ทันเคยใส่จักเทื่อจ้ะ
คันปลาพอกินเขาก็ไปหมก
เจ้าหวางสั่นพ่อใหญ่ สิบ่ได้ขอ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนพ่อใหญ่
ได้อยู่ดอก
เนาะบ่ทันได้เคยใส่บ่ทันได้มีผู้ใส่จักเทื่อจ้ะ เนี่ยปลาเข็งเพิ่นเสียจั่งใดพ่อใหญ่
เสียบกงหลังมัน
มันตัดมันตายบ่
บัว นี่ เสียบกลางกงหลังอันนี้มันสิมันสิลอยได้ป่ะนี่
อืม นี่ที่เขาเอิ้นเหยี่ยลอยพ่อใหญ่
เนียน
โอ้ เพิ่นสิลอยจั่งซั้น
ปลาคอมาเห็นมันก็ใส่เลยล่ะบ้านี้ ตึบเลยล่ะ
อืม นี่เพิ่นเอิ้นเหยี่ยลอยเนาะ ไปกิไปเฮ็ดงานได้ยินแต่ผู้เฮ็ดงานนำกันว่า หาปลาเข็งให้แหน่สิไปใส่เบ็ดว่าจั่งซี้เนาะพ่อใหญ่
นี่ละ ไป
พ่อใหญ่ปอมก็บ่ปกติปานใดเด้อพี่น้อง
เจ็บเอวไหมพี่น้องเอวลั่นจังไหนบุนี่
ปวดเอวเอวลั่นก้มบ่ถนัดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แต่ว่ากำลังสิดีแล้วล่ะ ไปก้นเดียนมันนั่นล่ะ โอ้ยเอวลั่นเลยมันนี่ไหม
โอ้ยท่าแสงแดด
บู๊ย เรียนดีเลยวะ
ลอยดีเนาะพ่อใหญ่
ผมดงดงเลยวะ เร็วปลาจะโดนจักตัวกันนะ
เอาหม้องนี้มันเป็นคลองเข้ามาติพ่อใหญ่
คล้องนี่นี่
เอาคลองบ่ติ
วันนี้เราต้องใส่เงี้ยแบบนี้
โอ้ยหนามาทางพี่เนี่ยพ่อใหญ่ ไปทางพุ่นมันย้อนแสง เอาอันนั้นเงียเดียนเด้อ
นี่ละ มันมีเดียนยังอยู่เขาก็ต้องเอาเดียนน้ำ
เอาเดียนซับนำมาติพ่อใหญ่
แต่ว่าซับ ไก่ นั่นบ่ได้ดินี่ โอ้
ปาดก็ใส่ตัวใหญ่
ตัวเสียดายแต่ว่าตัวนี้มันสั้นให้หรอก
มันได้ตัวน้อยๆก็มี
ตัวนี้ก่อนเอาฉีกเดียนดำก่อน โอ้ตัวนี้หลังเก่งข้างนี่มันเหนียว
อืม
เอาสองหลังเถอะเย้าหลังเดียวเถอะ สองหลังเด้อเอาปลาดุกตัวนี้ เอา นี่อ่ะ เอาถือคู่ไอ้น้ำนะ
มันขึ้นหรือมันลงพ่อใหญ่
ขึ้นน้ำขึ้น นี่ ปลามันแรงขึ้นมาหมดละ มีน้ำมีน้ำก็มีปลา
เคยมีผู้ใส่เบ็ดจักเที่ยไปพ่อใหญ่นำ
กับบ่ทันเห็นมีดิ
ทางนี้บ่ใส่ติพ่อใหญ่
บ่ บ่เอาวางพี่ จากหลังกัน นี่คือเดียนดำ เนี่ยจะเป็นตัวเลย โอ้
โอ้ยอมหายยอมหาย โอ้ตาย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 ล้ม โอ้เขี้ยใหม่หลาย
มีสักหลังนึง เที่ยวได้ปลาตองนี้ไปลาบ ตึกตัว ตองนี้บ่ขึ้นมาหรอกวะ ขึ้นมาก็สิอยู่ ห่วย เดียนดำอย่างดีเลยดิ เหนียวถึง ไปเป็นตัวเลย ไปเอาพี่เอาไป น้ำขึ้นนี่ อันเกี่ยวของตัวนี้ วันนี้เขาเจียวเงี้ยปลาเข็งนี่มัน
อยู่ไกลนั่น
รับปลาเบี้ยงจะเอามาน้ำแม่หมอปลาหมอแม่ไปยังเอามาให้ที่ยัง
มันเด็ดปลามันเต้นออกมาไป
มันบ่เต้นออกเด้อ นี่อ่ะกำลังดีเลยนี่ ตัวปลา
แต่ซ้ำนี่แต่ไปไง
ทำนี่ล่ะนี่ หมกก็กินคำละตัว มา
ว่าก็เล่นนี่
นี่ละ
มันสูงพอแต่ไปไง
บ่น้ำมันขึ้น ขึ้นก่อน ไปหลังกัน เด้อโอ้ยเตียน
ใช่ละไปไง
เนี่ยป๊าดเมียสากหลากด้วย
โอ้ตอดเด้อ
เตียนเตียน มาไก่กันเด้อ เตียนเชี่ยตัวนี้ บ่อนนี่ที่ป่าบัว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 จะจะ
บ่น้ำมันนี่แต่ไปไง
เดี๋ยวบ่
ถือนะแม่เนาะมาแรงเลย
บ่ต้องถือละ
เป็นแต่ปลาคอกไงตัวบะลุ่มนี่แม่เนี่ย แต่เฮ่แน่เนาะพี่น้องเอ้ย ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นตัวไปไง
กินเครื่อง ใส่เบ็ดปลาไม่ต้องถือ
อืมอืม
ต้องมองให้มันดิ
อืมยุง
ผมนั่น
ใส่เบ็ดน้ำแกงตัวนี้เนาะพ่อใหญ่
เนี่ยเป็นว่าเบ็ดน้ำแจ้งแล้วนี่ น้ำก็นั้นขึ้น อย่าได้ปลาคอเยอะๆตัวพ่อได้ไปต้มเนื้อน้อยไม่ต้มเลยนะ
มันหันมันหันกันปลายเบ็ดพ่อใหญ่
นี่ออกทางนี้ตัวกัน
โอ้ยุ่ง
น้ำขึ้นขึ้นมาสิล่ะปลา
ไต่จังสันเนาะพ่อใหญ่น่ะไต่อุ้มจังซั่น
สิใส่ยักหลังนี่ ปลาสิดินยุ่งสิล่ะ นี่ปลาดูสิมานำก้อนซะบ่
คันปลาโดมานำนี่อยู่บ่พ่อใหญ่นี่
บ่ ตัว ประมาณ ห้าหกขีดนี่อยู่อยู่ ตัวเป็นโลขึ้นบ่อยู่ดอกปลาดู
เสียกสิผ้าขาดเลย
ปากคมตัว นี่จักหลังกัน จุดนี้จุดนี้อยากสีเด่นๆแน่อยู่
แม่นอยู่ จ้ะ
ดงๆอย่างละ
มาอื่นค่ะมาลุ้นนำกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อื่นบุล่ะเด้อเพราะว่า เขาก็สิยามมื้ออื่น
จ้ะ โอ้ยย้อนแสง มายามเป็ดมายามเบ็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะกู้เบ็ดเพิ่นมายามมากู้เบ็ดจ้ะ
สองหลังแล้วไม่ต้องขนาดนี้ไปเข็งก็เหมือนวะ
สองหลังแล้วท่านได้จักตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย้อนแสง
โอ้ตาเล็กตา
เอาทางนั้นได้ใส่อยู่ติพ่อใหญ่
ใส่ มัดหลังหุ้ย ปลายังไม่กินวะ
คือเบิดสุหลังสั่นพ่อใหญ่
ปลากินที่จะมันไม่โส
<laughs> เงียเบิดสุหลัง เงียไปเข็ง ไปไง เป็นไดอั่น ได้บ่
ยามเบ็ดมาจนว่าเบิดอะไรตัวนึงเนี่ย
ใส่กันนะ
นี่ พูดอ่ะปลาคอใหญ่อะ
โอ้ยโอ้ ปลา นี่แหละมันบักปลาหน่อยในกะว่าตัวใหญ่มันนะว่า ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวปลาตัวอ่อนซ่อนเนาะ ได้ป่นได้ป่นเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยโอ้ย กินตัวน้อยก็ได้ตัวน้อยหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่สิวางได้หรอก
เบิ่งแหน่
กินปลาเข็ง
ตัวปลากินปลาเข็งว่าแม่นสิตัวบักใหญ่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นคือว่าตัวใหญ่ซั่นเดะ เพิ่นก็โอ้มีแต่ปลาคอใหญ่ห้าวแขนนี่เพิ่นว่า
มันพอท่านตกจังหวะมันกินที่ไหนบุ เอาออกบ่ได้ดิบัดนี้
มันกินเลิกติพ่อใหญ่
กินเลิกวะ นี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้ย
เบ็ดก็เบิดแล้ว
เบิดพอดีติพ่อใหญ่
เบิด โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ปลายังวะ นี่ยังอยู่
ปลา
<coughs>
พ่อใหญ่มันสิหลุดอีกติพ่อใหญ่ ปลาคอ
ปะขอ
ปลาคอ โอ้ยมาแต่เล็กตัวเออเออยุ่งยุ่งยุ่ง
นี่นี่นี่
โอ้โอ้พี่น้อง โอ้ไข่แน่ไข่แน่ไข่ขึ้นก้อนเก่าอยู่
ปะคอน ปะคอนน้อย เว้ยว่ามันสิบ่ได้เว้ย
ไปโอ้ยหนามาทางผีพ่อใหญ่
ก็กินเลิกแต่ว่า
ยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่
น่ะ
นี่พี่น้อง นี่แหละตัวใด <laughs>
สองตัวได้ปน
สองตัวเด็กปน
ปดบ่ได้อีกแล้วกินเลิกปด ปดบ่ได้อยู่น้ำกันเด้อ
มันมันก็กินเลิกแต่ว่าเนาะพ่อใหญ่
กินเลิกเด้ออม
อืม
เอ้า ได้สองตัวอยู่ว่ามันสิบ่ได้อีกตัว
ใส่เบ็ดได้สองตัวพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่จักสองหลังนี่ล่ะไปเบิ่งอีกกันไป
เบิ่งอีกก่อนพี่น้อง โอ้ย
วางปลากิน
ว่าเป็นปลากินเป็นปลาเข็ง
เล่นปลาดิน
ปลาเข็ง เงีย โอ้นี่ก็ยังอยู่
นี่ ยังเว้นดิเป็นนี่ โอ้ดินนี่ละ โอ้ย โยงพี่น้องเอ้ย
ยุ่งหลายคักหลายแหน่ขนาดสวยๆเนาะพ่อใหญ่
ขึ้น ยุ่งยามเว้นเด็กคือมีหลายเดียว
เอาเอาเอา
อืม คนนี้แล่นในน้ำนี่นี่ เฮ้ย แม่นแล้วนี่
แม่ยังพ่อใหญ่
โอ้ยโอ้ยตัว นี่อยู่ตัวเลย
ป๊าดโอ้ตาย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 
ตาย เอาแล้วเอาแล้วเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง
จะน้ำแค่พังหมดนึง
เบิ่งเป็ดเบิ่งเบ็ดเบิ่งเบ็ดเอา
เยอะ
ตัวใหญ่บ่พ่อใหญ่
จักวะ
โอ้
โอ้ยตัวซ้ำเก่าอีกแล้ว
ย
<laughs> อุ้ย
ดีนั่นบึบบึบ ฮึบฮึบอยู่ว่ามันตัวบักใหญ่ ไปไปนั่งทางคนไว้หนาพี่
คือว่าบ่ได้กู้หลังนี่วะ
เป่าเรียนนะเบิ่งว่าติ ดึงเบ็ดฮึบฮึบอยู่ว่าตัวบักใหญ่บักตัว โอ้ยใครอยู่พี่น้องได้ปนได้ปน
ได้สามตัว กลายปนแล้ว ปัก
มันคือบ่ตัวใหญ่พ่อใหญ่
จังหวะ มันก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่อยู่นั่นล่ะ
แต่เก่าเพิ่นคือว่าเงียปลาเข็งได้แต่ตัวใหญ่ๆซั่นดอก
อืม มันก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่กินคือว่าล่ะมันจะตัวใหญ่บ่มีว่ะ
เอ้ยเพิ่น
เอา
ตัวปลา
เอาเบ็ดไปนี่จะเข้านะเหมือนเอาเดียวเบ็ดเฮาบัดนี้
เอาเอาไปหามูลก่อนพ่อใหญ่ ไปฝากพี่ฝากน้องเฮากันสรุปก่อนว่ามื้อนี้เฮาใส่เบ็ดได้ส่ำใด
ดิ้นแค่วางปากก็ใหญ่หานี่นะ เดี๋ยวแพ้ออกมาแล้ว กินกินเลิกดิ
คือกินเลิกแต่ว่าเนาะพ่อใหญ่
เลิกมัดโตเลย
เอาออกมาเลยพ่อใหญ่ทั้งสามเลย
นี่
ยับเอาไว้พุ่นเลยพ่อใหญ่ มืดโพด บ่เห็น อืม พี่น้อง
นี่ครับผลงานเฮา
ไปยังให้เย็นลงสินะ หาหมองกันพี่น้องโอ้ ได้ได้ตัวพ่อใหญ่
สาม
ได้สามตัวพี่น้อง
บ่ตายจักตัว แต่ว่ากินเลิก
ตัวนี้ กินเลิกเนาะพ่อใหญ่
มันสิได้ เปียวมีดแพ้ออกวัตถุตัวล่ะเฮ็ดกินพร้อมเลย
อันนี้อันนี้เงี้ย เงี้ยปลาเข็งเนาะพ่อใหญ่
เงียบปลาเข็ง
จ้ะฝากพี่ฝากน้องเพิ่นพ่อใหญ่เฮาบัด
ครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อครับการใส่เบ็ดเฮาก็ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเบิดแล้วเบ็ดใส่บักหลายหลังได้ปลาคอน้อยสามตัว
จ้ะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์แล้วติดตามอยู่ก็ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับมื้อนี้ไปเอาสิเบ็ดอยู่ให้กินเด้อได้ก็จังว่ากันอีกต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ